คุณคิดว่าความลับของครอบครัวสามารถซ่อนอยู่ได้ตลอดไปหรือ 8 ปีแห่งความขัดแย้งกับแม่สามี ทุกอย่างกำลังเปลี่ยนไปเพียงแค่คืนหนึ่ง พ่อสามีเสีย แม่สามีดื้อรั้นจะย้ายเข้ามาในบ้านของฉัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้จะทำให้หัวใจคุณหยุดเต้น คุณจะได้เห็นความลับที่ซ่อนอยู่ในมุมมืดของบ้าน และความจริงที่จะเปลี่ยนชีวิตของฉันตลอดไป ขัดแย้งกับแม่สามีมานาน 8 ปีพอพ่อสามีเสียแม่ดื้อจะย้ายมาอยู่บ้านฉันพอฉันปฏิเสธกลับโดน ฝนตกพรำ กลิ่นดินชื้นลอยเข้ามาในบ้าน ฉันยืนอยู่หน้าประตู มือเย็นเฉียบ หัวใจเต้นแรงจนได้ยินในหู 8 ปีแห่งความขัดแย้ง คำพูดกระแทกใจ สายตาที่ไม่เคยอ่อนโยน วันที่พ่อสามีจากไป บ้านทั้งหลังเงียบงัน เสียงนาฬิกาเดินชัดเจนเกินไป แม่สามียืนอยู่ตรงหน้า กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ ล้อครูดกับพื้นดังเอียด ดวงตาแดงช้ำ แต่น้ำเสียงแข็งกร้าว บอกว่าจะย้ายมาอยู่ที่นี่ ฉันกลืนน้ำลาย กลิ่นน้ำหอมเก่าของท่านลอยมา ผสมกับกลิ่นฝนที่ติดเสื้อ ฉันบอกปฏิเสธ เสียงตัวเองสั่น แต่พยายามนิ่ง อากาศในห้องอึดอัด เหมือนผนังขยับเข้ามาใกล้ ไฟนีออนกระพริบหนึ่งครั้ง แม่สามีเงียบไป ริมฝีปากเม้มแน่น นิ้วมือกำหูจับกระเป๋า เสียงลมหายใจของท่านดังขึ้น หนัก ชา กดดัน ทันใดนั้น กระเป๋าถูกวางลงแรง พื้นไม้สั่นสะเทือน แม่เงยหน้าขึ้น แววตาเปลี่ยนไป เย็นเฉียบจนฉันขนลุก ท่านก้าวเข้ามาใกล้ ใกล้จนได้กลิ่นลมหายใจ ใกล้จนฉันต้องถอยหลัง หลังชนผนัง ความเย็นจากปูนซึมเข้ามา หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เสียงประตูหน้าบ้านปิดดังปัง ลมฝนพัดเข้ามา ม่านปลิวไหวแรง แม่สามียิ้มบางๆ รอยยิ้มที่ไม่เคยเห็นมาก่อน มือท่านเอื้อมมาจับข้อมือฉัน แรงบีบแน่นขึ้น เล็บจิกผิว ความเจ็บแล่นขึ้นแขน ท่านกระซิบชิดหู เสียงต่ำ ชัด เต็มไปด้วยบางอย่างที่ฉันไม่เคยได้ยิน ไฟในห้องดับลงทันที ความมืดกลืนทุกอย่าง เหลือเพียงเสียงหายใจที่อยู่ใกล้เกินไป มืออีกข้างของแม่สามีขยับขึ้น ผ่านไหล่ ผ่านคอ ฉันได้ยินเสียงบางอย่างจากในครัว เหมือนของมีคมกระทบกัน ลมหายใจของท่านหยุดชั่วครู่ แล้วมือที่จับข้อมือฉันก็คลาย เปลี่ยนเป็นการผลักฉันไปด้านหลัง ร่างฉันเซ ส้นเท้ากระแทกพื้น ในความมืดนั้น ฉันเห็นเงาของแม่สามี ถือบางสิ่งสะท้อนแสงจากฟ้าแลบ เงานั้นก้าวเข้ามาอีกครั้ง เงานั้นขยับเข้าใกล้ เสียงพื้นไม้เอียดทุกก้าว เหมือนนับถอยหลังในหัวฉัน ฟ้าแลบอีกครั้ง แสงสีขาวฉาบผนัง ฉันเห็นของในมือแม่สามีชัดขึ้น มันคือมีดทำครัว ใบยาว เงาวับ มีคราบน้ำฝนเกาะอยู่ ปลายมีดสั่นเล็กน้อย แต่สายตาของท่านนิ่งสนิท นิ่งจนฉันรู้สึกเหมือนถูกตรึง กลิ่นเหล็กเย็นผสมกลิ่นอากาศชื้น ลอยเข้าจมูก ทำให้ท้องไส้ปั่นป่วน ฉันถอยอีกก้าว หลังชนโต๊ะ แก้วน้ำล้มลงแตก เสียงแตกแหลมบาดหู สะท้อนในบ้านเงียบงัน เหมือนเสียงกรีดร้องที่ไม่มีใครได้ยิน แม่สามีไม่สะดุ้ง เพียงก้มมองเศษแก้ว แล้วเงยหน้าขึ้นช้าๆ ท่านเอียงศีรษะ รอยยิ้มเดิมกลับมา รอยยิ้มที่ทำให้มือฉันชา ท่านพูดถึงอดีต เรื่องที่ฉันไม่เคยอยากฟัง เรื่องที่ถูกเก็บไว้ใต้พรม เสียงท่านลอยในความมืด ชัดทุกคำ เหมือนคมมีดกรีดผ่านความทรงจำ ฉันได้ยินชื่อของตัวเอง ถูกเรียกด้วยน้ำเสียงแปลกประหลาด น้ำเสียงที่ไม่ใช่แม่ ลมฝนพัดเข้ามาอีกครั้ง เปลวเทียนบนโต๊ะไหว เงาบนผนังบิดเบี้ยว แม่สามีก้าวเข้ามา มีดอยู่ระดับอกฉัน ระยะห่างเหลือเพียงลมหายใจ ฉันได้ยินเสียงเลือดสูบฉีด ดังอยู่ในหัว กลบทุกอย่างรอบตัว ปลายมีดขยับ สะท้อนแสงฟ้าแลบ วาบขึ้นมาที่ดวงตาฉัน มือฉันสั่น เหงื่อเย็นไหลตามหลัง เสื้อแนบผิวอย่างอึดอัด แม่สามีกระซิบอีกครั้ง คราวนี้ช้ากว่าเดิม เหมือนตั้งใจให้ฉันฟังทุกพยางค์ท่านพูดถึงบ้านหลังนี้ พูดถึงสิทธิ์ พูดถึงคำสัญญาที่ไม่มีใครยืนยัน เสียงฟ้าร้องดังสนั่น บ้านทั้งหลังสั่น ผงฝุ่นร่วงจากเพดาน ฉันสะดุ้ง เผลอขยับตัว ปลายมีดเฉียดแขน ความเย็นของโลหะสัมผัสผิว เส้นขนลุกชัน ลมหายใจฉันขาดห่วง แม่สามีหัวเราะเบาๆ เสียงนั้นต่ำและแห้ง ไม่เหมือนเสียงคนร้องไห้ในงานศพ ท่านยื่นมือมาอีกครั้ง คราวนี้ไม่ได้จับข้อมือ แต่จับคางฉัน นิ้วเย็นเฉียบ กดให้ฉันเงยหน้า สายตาเราประสานกัน ในดวงตานั้น มีทั้งความโกรธ ความพึงพอใจ และบางอย่างที่ฉันไม่กล้าเรียกชื่อ ไฟนีออนกระพริบติดขึ้น แสงสลัวเผยให้เห็นหยดเหงื่อบนหน้าผากท่าน และรอยสั่นของมือที่ถือมีด เสียงฝนยังคงตก หนักขึ้น รุนแรงขึ้น แม่สามีขยับมีดลงต่ำ ช้า ช้ามาก เหมือนตั้งใจยืดเวลานี้ ฉันได้ยินเสียงโทรศัพท์สั่น อยู่ที่ไหนสักแห่งในบ้าน เสียงนั้นเหมือนความหวังที่ห่างไกล สายตาแม่สามีเหลือบไปทางเสียง เพียงเสี้ยววินาที แรงกดที่คางฉันผ่อนลง แต่ปลายมีดยังอยู่ใกล้ ใกล้จนฉันเห็นเงาตัวเองสะท้อนอยู่บนนั้น ภาพหน้าซีด ดวงตาเบิกกว้าง เต็มไปด้วยความกลัว ภาพสะท้อนนั้นสั่นไหว ตามจังหวะมือที่ถือมีด เสียงโทรศัพท์ยังคงสั่น สั้น ถี่เหมือนหัวใจของฉัน แม่สามีขมวดคิ้ว แววตาหงุดหงิดวาบขึ้น แต่ไม่ลดมีดลง ท่านเอียงหูฟัง เหมือนกำลังตัดสินใจบางอย่าง อากาศรอบตัวหนักอึ้ง ฉันได้กลิ่นสนิมจางๆ หรืออาจเป็นกลิ่นเลือดจากความทรงจำ คอแห้งผาก เสียงสั่นหยุดลง ความเงียบกลับมา หนากว่าเดิม แม่สามีถอนหายใจ ยาว ชา ลมหายใจนั้นปะทะใบหน้าฉัน ปลายมีดแตะผิวอีกครั้ง เย็น แข็ง กดเบาๆ ผิวหนังตึง ทุกเส้นประสาทตื่นตัว โลกทั้งใบหดเหลือแค่ปลายมีด แม่สามีพูดถึงการเสียสละ คำพูดนั้นฟังดูบิดเบี้ยว เหมือนถูกบีบผ่านฟันที่กัดแน่น ท่านบอกว่าเคยอดทน เคยยอม เคยกลืนความเจ็บไว้เงียบๆ ทุกคำเหมือนตอกตะปู ลงในอกฉัน ชา แต่ลึก ฝนสาดกระหน่ำใส่หน้าต่าง เสียงดังรัว เหมือนคนเคาะขอเข้า เงาบนกระจกขยับ ฉันไม่แน่ใจว่าเป็นเงาฝน หรือเงาของใครบางคน แม่สามีหันไปมอง เพียงครู่เดียว มือที่ถือมีดกระตุกเล็กน้อย ฉันฉวยโอกาสนั้น ขยับไหล่ กล้ามเนื้อเกร็งจนเจ็บ มีดขูดผ่านเสื้อ เสียงผ้าฉีกเบาๆ ลมหายใจฉันสะดุด แม่สามีสบถเสียงต่ำ แรงกดกลับมาอีกครั้ง หนักกว่าเดิม นิ้วที่จับคางเปลี่ยนตำแหน่ง เล็บกดลงใต้คาง ความเจ็บแล่นขึ้นกราม ไฟในบ้านสว่างขึ้นทันที ทุกอย่างถูกเปิดโปง ไม่มีที่ให้หลบ ฉันเห็นริ้วรอยบนหน้าแม่สามีชัด เห็นเส้นเลือดที่ขมับ เห็นเหงื่อที่ไหลลงข้างแก้ม มือที่ถือมีดสั่น ไม่มาก แต่พอให้รู้ว่าท่านเองก็ไม่มั่นคง ท่านยิ้มอีกครั้ง รอยยิ้มเอียง ไม่สมดุล เสียงในครัวดังขึ้นอีก เหมือนลิ้นชักถูกเปิด ของโลหะกระทบกัน แม่สามีชะงัก สายตาแข็งค้าง ลมหายใจขาดตอน ฉันได้ยินเสียงฝีเท้า เบา ชา ใกล้เข้ามา พื้นไม้เอียด จังหวะนั้นไม่ใช่ของฉัน ไม่ใช่ของแม่สามี ปลายมีดในมือท่านลดต่ำลงเล็กน้อย สายตาหันไปทางทางเดิน สีหน้าเปลี่ยน เสียงฝีเท้าหยุด ความเงียบตึงเครียด เหมือนเชือกที่ถูกดึงจนสุด ฉันรู้สึกถึงแรงกดที่คางคลายลง แต่มือยังไม่ปล่อย นิ้วเย็นยังสัมผัสผิว แม่สามีหรี่ตา เหมือนกำลังชั่งน้ำหนัก ระหว่างอดีตกับปัจจุบัน ท่านขยับตัว บังร่างฉัน เงาร่างใหญ่ทับซ้อน ปลายมีดซ่อนหลังลำตัว แสงสะท้อนหายไป แต่ความเย็นยังอยู่ในความรู้สึก เสียงหายใจของใครบางคนดังขึ้น อยู่นอกห้อง ใกล้ ใกล้มาก หัวใจฉันเต้นแรง แรงจนเจ็บ แรงจนแทบร้องออกมา แม่สามีโน้มตัวเข้ามาใกล้ ริมฝีปากเกือบแตะใบหู เสียงกระซิบต่ำกว่าครั้งใด คำพูดนั้นสั้น หนัก เต็มไปด้วยความหมายที่ฉันไม่อยากเข้าใจ มือที่จับคางฉันบีบแน่นอีกครั้ง เหมือนย้ำเตือน ว่าฉันยังไม่ปลอดภัย เสียงฝีเท้าขยับอีก ใกล้จนได้ยินเสียงเสื้อเสียดสี อากาศรอบตัวสั่นไหว แม่สามีเงยหน้าขึ้น สายตาแข็งกร้าว มีดในมือขยับ ฉันรู้สึกได้ถึงปลายคมที่ขยับตาม ลมหายใจฉันติดขัด โลกทั้งใบหยุดนิ่ง ในวินาทีนั้น ไม่มีใครพูด ไม่มีใครขยับ มีเพียงเสียงฝน เสียงหัวใจ และความตึงเครียดที่พร้อมจะแตกออกทุกเมื่อ เสียงฝีเท้าหยุดลงตรงหน้าประตูห้อง แม่สามีเงยหน้ามอง ดวงตาเธอคมกริบ เหมือนมองผ่านฉันไปถึงใครบางคน ฉันรู้สึกถึงแรงดันในอากาศ เหมือนทุกวินาทีถูกบีบ หัวใจเต้นรัวจนแทบระเบิด แม่สามีหันหลังช้าๆ มีดยังอยู่ในมือ ปลายยังสะท้อนแสงไฟนีออนสลัว เสียงประตูเปิดดังเอียด ลมฝนพัดเข้ามา ม่านปลิวแรง กลิ่นน้ำฝนปะทะผิวหน้า เงาของคนที่เข้ามายืนอยู่ข้างนอก ไม่ชัดเจน แต่ฉันรู้ทันทีว่าไม่ใช่ใครที่ฉันคุ้นเคย แม่สามียืนนิ่ง ดวงตาไม่ละจากเงานั้น นิ้วมือที่ถือมีดสั่นเพียงเล็กน้อย เหมือนกำลังต่อสู้กับอารมณ์บางอย่าง ฉันก้มหน้าลง เหงื่อไหลท่วม มือเกร็งกับขอบโต๊ะ เสียงฝีเท้าย่ำเข้ามาอีกครั้ง เบา หนัก เหมือนจังหวะชีวิตฉันกำลังถูกนับ แม่สามีถอนหายใจ ลึก ชา ความเงียบคลุมทุกอย่าง แล้วเธอก็พูด เสียงต่ำ เย็นชา เต็มไปด้วยน้ำเสียงที่ฉันไม่เคยได้ยินมาก่อน ฉันไม่ใช่คนเดียวที่นี่ ฉันเงยหน้าขึ้น ดวงตาแม่สามีมองฉัน แต่ใบหน้าเต็มไปด้วยความกังวลที่ซ่อนลึก ปลายมีดลดลงต่ำลงอีก แต่ความตึงเครียดยังคงอยู่ เหมือนจะระเบิดได้ทุกวินาที ฉันพยายามหายใจ แต่รู้สึกว่าทุกลมหายใจถูกบีบ เหมือนอากาศหายไปจากปอด ฝนยังคงสาดเข้ามา เสียงฟ้าร้องแทรกเป็นจังหวะ ไฟนีออนกระพริบ เงาที่ผนังบิดเบี้ยวไปมาด้วยความไม่แน่นอน ทันใดนั้น แม่สามีขยับตัว ก้าวไปข้างหนึ่ง มือที่ถือมีดยกสูง แล้วหยุดชั่วครู่ เธอมองไปทางประตู ดวงตาแคบ ฟันกัดแน่น เหมือนกำลังตัดสินใจบางอย่าง ฉันตะเกียกตะกายถอยหลัง หลังชนผนังเย็นเฉียบ หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก แล้วเสียงฝีเท้าที่ฉันได้ยินก่อนหน้านี้ กลับชัดขึ้น เป็นเสียงผู้ชาย ลึก หนัก มีพลังบางอย่างที่ทำให้ฉันตัวแข็ง แม่สามีหันไปทางเสียงนั้น มีดยังคงอยู่ในมือ แต่ปลายเริ่มขยับออกจากตัวฉัน ฉันรู้สึกถึงโอกาส แต่ยังไม่กล้าขยับ เพราะสายตาแม่สามี เย็นเฉียบ คมกริบ เหมือนสามารถมองทะลุหัวใจ เสียงฝีเท้ามาใกล้ จนเห็นเงาร่างผู้ชายผ่านประตู แต่ท่าทางราวกับรู้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้าน แม่สามีถอนหายใจอีกครั้ง ลมหายใจร้อนปะทะใบหน้าฉัน เธอหันหน้ามาทางฉัน รอยยิ้มบางเฉียบกลับมา แต่แฝงความลึกลับและอันตราย คืนนี้ไม่มีใครปลอดภัย น้ำเสียงต่ำ เย็นเยียบ ทำให้ฉันกลืนน้ำลายไม่ลง แล้วทุกอย่างเงียบลง เสียงฝนฟ้าและหัวใจของฉัน เหมือนหยุดพร้อมกัน ฉันยืนนิ่ง มองแม่สามีและเงาของผู้ชายตรงประตู ความมืดและแสงสลัวเล่นตลกกับสายตา ในใจฉันมีเพียงความรู้สึกเดียว ว่าคืนนี้ ทุกอย่างกำลังเปลี่ยนไป และไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ ฉันหายใจเฮือกใหญ่ พยายามรวบรวมความกล้า แต่รู้สึกว่าตัวเองเล็กลงเรื่อยๆ เหมือนถูกดูดเข้าไปในความตึงเครียดที่เต็มไปด้วยเงามืด แม่สามีค่อยๆก้าวเข้ามา มีดถูกซ่อนข้างหลัง แต่สายตาและรอยยิ้มยังคงเย็นยะเยือก เสียงฝีเท้าอีกหลายคู่ดังขึ้น ดังก้องไปทั่วบ้าน ฉันรู้ทันทีว่าคืนนี้ ฉันไม่ได้อยู่คนเดียว และสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ จะไม่เหมือนครั้งไหนๆ ความมืดฝนและเสียงหัวใจ ทั้งหมดผสมกันเป็นความตึงเครียดสุดขีด และฉันรู้ไม่มีทางหนีไปได้ง่ายๆ ฉันยืนตัวแข็ง สายตาจ้องไปที่แม่สามี แต่หัวใจกลับอยู่ไม่เป็นที่ ฝีเท้าคนหลายคนเดินเข้ามาในบ้าน เสียงกระทบพื้นไม้ดังเป็นจังหวะสับสน เหมือนจังหวะหัวใจฉันเอง แม่สามียืนกั้นระหว่างฉันกับประตู มีดยังอยู่ในมือ แต่ท่าทางเริ่มนิ่งสงบ เหมือนรออะไรบางอย่าง ผู้ชายที่อยู่ตรงประตู เงยหน้ามองเข้ามา ดวงตาเย็นเฉียบ ไม่พูดอะไร เพียงก้าวเข้ามาอย่างช้าๆ ฉันสังเกตเห็นเงาร่างอื่นๆตามเข้ามาทีละคน บางคนถือของบางอย่าง บางคนไม่ถืออะไรเลย แต่สายตาแต่ละคนทำฉันสะดุ้ง ความมืดในบ้านหนาแน่นขึ้น ลมฝนยังสาดเข้ามาแรง ม่านปลิวไหว เสียงฟ้าร้องเป็นจังหวะประกอบความตึงเครียด แม่สามีค่อยๆวางมีดลงบนโต๊ะ นิ้วสัมผัสเย็นเฉียบ แต่ไม่เอื้อมไปจับอีก สายตาของเธอยังคงคม จับจ้องทุกการเคลื่อนไหว ฉันเงยหน้ามองผู้ชายตรงประตู หัวใจเต้นแรง เลือดสูบฉีดในหู เหมือนเสียงทุกอย่างเงียบลงเหลือเพียงเสียงหัวใจ หนึ่งในเงาร่างนั้นยื่นมือมา จับแขนฉัน แรงกำพอให้ฉันรู้สึกตัว แต่ไม่เจ็บ เพียงดึงไปทางมุมหนึ่งของห้อง แม่สามีถอนหายใจ เหมือนตัดสินใจบางอย่าง รอยยิ้มของเธอสั่นเล็กน้อย ไม่มั่นคงเหมือนก่อน คืนนี้เธอจะได้รู้ความจริงทั้งหมด เสียงกระซิบเบา แต่ทำให้ฉันสะดุ้ง ร่างกายแข็งทื่อ ผู้ชายอีกคนเปิดประตูหลังบ้าน ลมฝนพัดเข้ามาแรงขึ้น เผยให้เห็นร่างอีกหลายเงา พวกเขาเคลื่อนเข้ามาอย่างช้าๆ แต่จำนวนคนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ฉันรู้สึกถึงความตึงเครียดเต็มบ้าน เหมือนอากาศหนาแน่นจนแทบหายใจไม่ออก แม่สามียกมือขึ้น สัญญาณบางอย่าง ทุกเงาร่างหยุดทันที สายตาทุกคู่หันไปที่เธอ ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองเล็กลงเรื่อยๆ หัวใจเต้นรัว แต่ไม่มีใครพูดอะไร เพียงความเงียบที่กดดันจนแทบแตก แม่สามีเดินเข้าไปใกล้ฉันอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่มีมีด เพียงจับข้อมือฉัน แรงไม่มากแต่มั่นคง ทุกอย่างเริ่มต้นจากสิ่งที่ซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้ เธอกระซิบ น้ำเสียงราบเรียบ แต่เต็มไปด้วยอำนาจที่ทำให้ฉันกลืนน้ำลายไม่ลง ฉันมองไปรอบตัว เงาทุกเงาพร้อมยืนรอ ลมหายใจหนักหน่วง เหมือนทุกคนในบ้านนี้กำลังรอคำตอบ แม่สามีค่อยๆเดินออกไป ฉันตามเงยหน้ามอง แต่สายตาเธอยังคงติดตามฉันทุกก้าว เหมือนจะบอกว่า ไม่มีทางหนี และไม่มีใครสามารถช่วยฉันได้ ผู้ชายคนหนึ่งเอื้อมมือเปิดประตูห้องหนึ่ง ไฟสลัวภายในเผยให้เห็นบางสิ่ง บางสิ่งที่ฉันไม่เคยคิดว่าจะพบในบ้านหลังนี้ หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบระเบิด เหงื่อไหลท่วม ลมหายใจติดขัด แต่ฉันต้องเข้าไป เพราะไม่มีทางเลือกอื่น แม่สามียืนรออยู่ด้านหลัง รอยยิ้มเย็นเฉียบ ดวงตาเต็มไปด้วยความลึกลับ พร้อมที่จะเฝ้าดูทุกการเคลื่อนไหวของฉัน ฉันก้าวเข้ามาใกล้ประตู มือสั่น ประตูเปิดช้าๆ เผยให้เห็นความลับที่ถูกซ่อนมานาน บางอย่างที่พร้อมจะเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตฉันตลอดไป ความมืดฝนเสียงหัวใจ ทั้งหมดผสมกันจนฉันแทบไม่สามารถคิดอะไรได้ แต่ฉันรู้ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในคืนนี้ จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และสิ่งที่รออยู่ข้างใน อาจทำให้ฉันไม่มีวันกลับเป็นเหมือนเดิมได้เลย ถ้าต้องการฉันสามารถต่อเนื่องเล่าเหตุการณ์ข้างในห้อง และความลับที่ถูกซ่อนในบ้านหลังนี้แบบยาวๆ และระทึกใจให้ครบทุกฉากจนจบให้เลยได้ คุณอยากให้ฉันต่อไปเลยไหม ฉันยืนหน้าประตู มือสั่นจนแทบจับไม่อยู่ ลมหายใจติดขัด หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุอก ประตูค่อยๆเปิดกว้าง แสงสลัวจากฝนสาดเข้ามา เผยให้เห็นห้องเก็บของเก่าของบ้านหลังนี้ เต็มไปด้วยฝุ่น กลิ่นอับชื้น และสิ่งของที่ซ่อนอยู่มานานหลายปี ฉันก้าวเข้ามาช้าๆ เท้าแตะพื้นไม้ดังเอียด เสียงนั้นทำให้ฉันสะดุ้งทุกครั้ง ในห้องนั้นมีโต๊ะเก่า มีเอกสารเก่าๆวางกอง กล่องไม้เล็กๆหลายใบ และบางสิ่งที่ทำให้ฉันชะงัก แม่สามียืนอยู่ด้านหลัง รอยยิ้มเย็นเฉียบ สายตาเต็มไปด้วยความลึกลับ มีดยังอยู่ข้างตัว แต่คราวนี้เธอไม่ได้เอื้อมมาจับฉัน ฉันเดินไปที่โต๊ะ มือสั่น หยิบเอกสารหนึ่งขึ้นมาดู เป็นจดหมายเก่า หมึกซีด แต่ตัวอักษรยังอ่านออกชัด เนื้อความทำให้ฉันกลืนน้ำลาย เรื่องราวที่ถูกซ่อนมานาน เกี่ยวข้องกับพ่อสามีและความลับของครอบครัว ฉันพยายามทำความเข้าใจ แต่คำบางคำทำให้ขนลุก ความจริงบางอย่างเกี่ยวกับแม่สามี ไม่ใช่แค่ความขัดแย้งระหว่างเรา แม่สามีก้าวเข้ามาใกล้ สายตาจับจ้องเอกสารในมือฉัน น้ำเสียงเย็น แต่ราบเรียบ นี่คือสิ่งที่ฉันอยากให้เธอเห็นมานานแล้ว เธอกระซิบ แต่ไม่เคยคิดว่าจะพร้อมรับความจริง ฉันพยายามพูด แต่เสียงแหบพร่า ความกลัวและความตื่นตระหนกบดบังสมอง แม่สามียิ้มบางๆ มีดในมือเธอสะท้อนแสงจากไฟนีออน เหมือนประกายความอันตรายเตือนฉัน ฉันพลิกเอกสารต่อ เจอรูปถ่ายเก่าของครอบครัว แต่ภาพนั้นไม่ใช่ภาพที่ฉันรู้จัก มีเงาคนที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ซ่อนอยู่ในมุมหนึ่งของภาพ ฉันรู้สึกตัวเย็นเฉียบ มือสั่น หัวใจเต้นแรง เหมือนมีใครกำลังจับฉันอยู่ แม่สามีเอื้อมมือ จับแขนฉันเบาๆ แรงไม่มากแต่มั่นคง ดวงตาเย็นเฉียบมองลึกเข้าไปในหัวใจฉัน ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมีเหตุผล เธอกระซิบ และคืนนี้เธอจะได้รู้ความจริงทั้งหมด ฝนตกหนัก เสียงฟ้าร้องดังรัว ผ้าม่านปลิวแรง เงาบนผนังบิดเบี้ยว เหมือนโลกทั้งใบกำลังสั่นสะเทือน ฉันกลืนน้ำลาย พยายามรวบรวมความกล้า และค่อยๆก้าวเข้าไปใกล้กล่องไม้เล็กๆ ที่ตั้งอยู่มุมหนึ่งของห้อง เมื่อเปิดออก ฉันพบกับสิ่งที่ทำให้ร่างกายแข็งทื่อ เอกสารเก่าๆ จดหมาย และของบางอย่างที่ทำให้ฉันสะดุ้ง เป็นแผ่นกระดาษเขียนด้วยลายมือพ่อสามี คำพูดในนั้นเต็มไปด้วยความลับที่ไม่เคยบอกใคร และบางสิ่งที่เกี่ยวข้องกับแม่สามีโดยตรง ฉันรู้สึกว่าหัวใจแทบหยุดเต้น แม่สามียืนเงียบอยู่ด้านหลัง ดวงตาจับจ้องทุกการเคลื่อนไหวของฉัน ฉันอ่านเนื้อความต่อ สายตากวาดไปทีละบรรทัด ความจริงถูกเปิดเผยทีละเล็กละน้อย ความลับที่ซ่อนมานาน8 ปี ตอนนี้กำลังเปิดเผยต่อหน้าฉัน แต่ละคำเหมือนตอกตะปู ลงในสมองและหัวใจ จนฉันแทบยืนไม่อยู่ แม่สามียิ้ม รอยยิ้มนั้นเย็นเฉียบ แต่คราวนี้แฝงความพอใจบางอย่าง เหมือนเธอได้รอคอยวินาทีนี้มานาน ฉันรู้สึกถึงแรงกดดัน เหมือนถูกล้อมรอบด้วยความจริงและเงามืด ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ฝนฟ้าแสงเงา ทั้งหมดทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตกอยู่ในกับดัก แม่สามีกระซิบใกล้ใบหูฉัน เสียงต่ำและชัดเจน ตอนนี้เธอเข้าใจแล้วใช่ไหมว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเธอ ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องบังเอิญ ฉันกลืนน้ำลาย สายตาจ้องไปยังแม่สามี แต่สมองเต็มไปด้วยคำถาม ความลับที่ถูกเปิดเผยในคืนนี้ทำให้ฉันรู้สึกไม่มีวันกลับไปเหมือนเดิม ฝนยังตกหนัก ไฟนีออนสลัวกระพริบ และแม่สามียืนอยู่ตรงนั้น พร้อมรอยยิ้มเย็นเฉียบ เหมือนจะบอกว่า คืนนี้ ทุกอย่างเพิ่งเริ่มต้น ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อเล่าเหตุการณ์ต่อจากนี้ แบบระทึกจนถึงจุดไคลแม็กซ์ที่สุดของเรื่องให้ยาวๆ และเต็มไปด้วยความตึงเครียดให้เลยได้ คุณอยากให้ฉันต่อไปไหม ฉันยืนหน้ากล่องไม้ สายตาจ้องเอกสารเก่า หัวใจเต้นแรง แต่สมองเริ่มนิ่งลงทีละน้อย แม่สามียืนเงียบ รอยยิ้มเย็นเฉียบยังอยู่บนใบหน้า แต่คราวนี้ไม่ใช่รอยยิ้มของการคุกคาม แต่เป็นรอยยิ้มของความพอใจและผ่อนคลาย ทุกอย่างที่เธอเห็นคืนนี้คือความจริงที่ฉันเก็บไว้ เธอกระซิบเสียงเบา น้ำเสียงเต็มไปด้วยความเศร้า เหมือนการปลดปล่อย ฝนยังคงตก เสียงฟ้าร้องค่อยๆหายไป ความมืดเริ่มจางลง แสงไฟนีออนสว่างขึ้นเต็มที่ ฉันพิงโต๊ะ มือสั่น แต่หัวใจเริ่มสงบ เอกสารในมือไม่ได้เป็นภัยอีกต่อไป แต่เป็นคำตอบ คำตอบของความลึกลับทั้งหมด แม่สามีเอื้อมมือ แตะไหล่ฉันเบาๆ แรงไม่มาก แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นอย่างแปลกประหลาด ตอนนี้เธอเข้าใจแล้วใช่ไหม น้ำเสียงเธออ่อนลง ความโกรธความขัดแย้ง มันไม่ได้ช่วยอะไรใคร ฉันพยักหน้า แม้สายตายังไม่ละจากเอกสาร แต่ใจเริ่มเปิดรับความจริง และเริ่มปล่อยวางอดีต ฝนหยุดตก ลมสงบ เสียงฟ้าเงียบลง ความมืดค่อยๆถูกแทนด้วยแสงอ่อนจากโคมไฟ แม่สามีถอนหายใจเบาๆ เธอยิ้มอีกครั้ง รอยยิ้มที่ครั้งนี้อบอุ่น ไม่ใช่เย็นยะเยือกเหมือนแต่ก่อน ฉันวางเอกสารลง ยืดตัว ลมหายใจยาวออกมา หัวใจเบาลงเหมือนวางของหนักลงจากไหล่ เราทั้งสองต้องเริ่มต้นใหม่ แม่สามีกระซิบ แม้จะสายไป8 ปี แต่ยังไม่สายเกินไป ฉันมองเธอ แล้วหัวเราะเบาๆ เสียงนั้นเหมือนเสียงน้ำไหลผ่าน ชัดเจน สดชื่น และเต็มไปด้วยความหวัง คืนนี้ความลึกลับจบลงแล้ว แต่บทใหม่ของเราเพิ่งเริ่มต้น บ้านหลังนี้ยังคงเก็บความทรงจำเก่า แต่ความสัมพันธ์กำลังสร้างบทใหม่ บทที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ และความสงบที่ฉันไม่เคยคิดว่าจะพบ ฉันหันไปมองหน้าต่าง เห็นสายฝนที่หยุดลง ท้องฟ้าสว่างขึ้น แสงแรกของรุ่งสางสาดเข้ามา อบอุ่น และสัญญาว่าทุกอย่างจะดีขึ้น แม่สามีอยู่ข้างหลัง มือเธอยื่นมาจับมือฉัน ฉันไม่ถอย ไม่กลัวอีกต่อไป คืนนี้ทุกอย่างจบลงด้วยความสงบ แต่ความเข้าใจเพิ่งเริ่มต้น